อยากฉีดมีโสหรือ Mesotherapy ต้องรู้เรื่องนี้เลยค่ะ หมออุ๋มแพทย์เฉพาะทางผิวหนัง สวัสดีค่ะ ให้คำแนะนำในการเลือกใช้สกินแคร์แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆในการดูแลเรื่องความสวยความงาม ทุกปัญหาเกี่ยวกับหน้าปรึกษาหมออุ๋มค่ะ วันนี้เนี่ยก็มากันดึกมากนะคะ แต่ว่ากะว่าจะมาสั้นๆเร็วๆนะ เพราะว่ามาแอบทำสวยที่บ้านวันนี้นะคะ ที่เห็นสีขาวๆมันๆเนี่ยไม่ได้เป็นมาสหน้าอะไรนะคะ แต่ว่าเป็นยาชาเนาะ วันนี้เนี่ยต้องขอทายาชานิดนึง เพราะว่าเราจะมาฉีด Mesotherapy กันทั่วหน้าเลยเนาะ อ่ามีมีคนมาเสิร์ฟยาชาเพิ่มกลัวไม่ชา แต่ก็เริ่มรู้สึกว่าชาแล้วนะ <laughs> อาทาเพิ่มเล็กน้อยนะคะ ก็ พอดีเนี่ยอยากจะฉีดหน้าตัวเองก็เลยขออนุญาตมาให้ความรู้ทุกคนด้วยนะคะ ก็ไม่มีเวลาขนาดนั้นแหละ ก็เลยแบบต้องมาแอบทำที่บ้านกลางคืน <laughs> ก็ เคยคุยเรื่องฉีด botulinum toxin ไปแล้วเนาะ แต่ว่าวันนี้มาคุยเรื่องของการฉีด Mesotherapy เข้าเรื่องเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดใครเคยฉีดอยู่แล้ว หรือว่าใครอยากรู้ว่าเออการฉีด Mesotherapy เป็นยังไงเนี่ยก็ช่วยกันแชร์นิดนึงนะคะ แล้วก็ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมทักทายกันนะคะ อ่ามา สวัสดีค่ะอ่าสวัสดีค่ะ คุณเยาวเรศ เอาละวันนี้ก็จะมาฉีดให้ดูนะคะ คุณปริยาภานะคะ คุณอุ้มหรือเปล่าคะอยู่สวิสอ่าคุณอธิรุธคุณปลานะคะก็มีคนนอนดึกเป็นเพื่อนกันนะคะอ่ะเราเข้าเรื่องเลย Mesotherapy นะคะ ก็คือเป็นการฉีดยาเข้าไปที่ ผิวเรานะคะ โดยที่จะฉีดเป็นปริมาณน้อยๆ หลายๆจุด ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยินเนาะคำว่าฉีดมาเด้คอลลาเจน การฉีด Mesotherapy เนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นหลายๆอย่างเนาะ การฉีดไปที่ผิวเนี่ยก็ใช่ ที่เขาเรียก meso fat นะคะ ก็คือการฉีดยาเข้าไปที่บริเวณชั้นไขมันเพื่อไปทำให้ไขมันเนี่ยลดปริมาณลงเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเซลล์ฝ่อหรือว่าเซลล์ตายก็ได้นะคะ ก็จะเป็นอีกอันหนึ่ง แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาโฟกัสกันในเรื่องของการฉีดอะไรก็ไม่รู้แหละเข้าไปที่ชั้นผิว เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ ใครอยากรู้ช่วยกันแชร์นิดนึงเนาะ แก๊งนอนดึกทั้งหลาย <laughs> อ่าสวัสดีค่ะอ้าวคุณปณิตานะคะ อยากทราบเนาะ คุณพัทธิราสวัสดีค่ะ คุณอริธิยา ทำไมคุณหมอนอนดึกนะคะ ก็รู้สึกว่าได้เวลาที่จะต้องฉีดแล้ว เวลาทำหน้าค่ะผมก็จะทำเป็นเซตเลยนะคะ เราจะมีทำ Ultherapy ก่อนนะคะ เราซึ่งผมทำไปแล้วตั้งแต่น่าจะเดือนธันวานะคะ ทำไปแล้ว แล้วเราก็ฉีด botulinum toxin ซึ่งผมก็ฉีดเป็น Xeomin ไปเรียบร้อยแล้วนะคะบริเวณคอ แต่ที่หน้าก็ไม่ได้ฉีดนะ ยังไม่ได้ฉีดถึงทุกวันนี้เพราะว่าไม่มีเวลา แล้ววันนี้ก็ลืมหยิบยามาด้วย แล้วก็ก็จะ Ulthera ใช่ไหมคะ Xeomin แล้วก็มีฉีดฟิลเลอร์ ฟิลเลอร์เนี่ยก็ยังไม่มีเวลาเหมือนกัน ก็เดี๋ยวถ้ามีเวลาก็จะไปฉีด แล้วสุดท้ายเนี่ยก็จะฉีด Mesotherapy ในที่นี้นะคะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าฉีดอะไรนะอืม อ่าสวัสดีค่ะ อยากรู้ว่าอะไรต่างกับจากมาเด้ยังไงนะ ต้องบอกเลยว่าวันนี้อุ้มไม่ได้ฉีดมาเด้ให้นะคะคำว่า mesotherapy เนี่ยมีมานานมากแล้วนะ มีมากกว่า สิบ ปีอีกนะคะ ในช่วงแรกเล่าประวัติศาสตร์ให้ฟัง <laughs> ในช่วงแรกยุคแรกเลยเนี่ยของการฉีด mesotherapy เนี่ยก็จะเป็นการฉีดสารที่เป็นพวก homeopathy นั่นก็คือตัวมาเด้คอลลาเจนนั่นเอง ต้องบอกเลยนะคะว่ามาเด้คอลลาเจนคือ homeopathy คือจะเป็นพวกสารสกัดต่างๆ มาฉีดเข้าหน้าเพื่อไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ไม่ใช่คอลลาเจนที่ฉีดเข้าไปที่หน้านะคะ อันนี้เนี่ยทุกคนจะต้องรู้ เราไม่ได้ฉีดคอลลาเจนเข้าไปที่หน้า คนไหนฉีดมาได้คอลลาเจนเนี่ยไม่ได้ฉีดคอลลาเจนที่หน้านะคะ แต่เป็นฉีดสารสกัดต่างๆ ที่มาจากพืชโน่นนี่นะคะ เพื่อที่จะมาปรับสมดุลผิวเรานะคะ ให้ดีมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยตัวมาเด้คอลลาเจนก็เลยฉีดหลายครั้งนะคะแล้วก็มักจะบอกสรรพคุณแบบเยอะแยะมากมาย ก็คือเมื่อผิวเราเนี่ยได้สมดุลถูกไหมคะ พวกผดผื่นต่างๆ หรือว่าสิวอะไรเงี้ยก็สามารถลดลงได้ หรือแม้กระทั่งพวกริ้วรอยอะไรเงี้ยจุดด่างดำอะไรก็ลดลงได้เมื่อสมดุลผิวดีขึ้น มันก็เลยเป็นที่มาของที่ว่าเออทำไมอ่ะมาเด้คอลลาเจนเขาบอกว่าลดสิวก็ได้ลดผื่นก็ได้อะไรเงี้ยก็ได้นะคะ ก็เอ่อก็เป็นศาสตร์ของเขา ซึ่งในส่วนตัวผมแล้วเนี่ยอุ้มไม่ได้ใช้นะคะ ไม่ได้ฉีดตัวเองแล้วก็ไม่ได้ฉีดให้คนไข้ด้วยนะคะ เพราะว่าอุ้มจะมา in love กับยุคถัดมานั่นเอง อ่าใครอยากรู้ว่าการฉีดมีโซที่ผิวเนี่ยยุคถัดมาถัดจากมาเด้คอลลาเจนเนี่ยคืออะไร ช่วยกันแชร์นิดนึงนะคะ ก็เกือบ สามร้อย คนแล้วนะ ถึงแม้ดึกก็ดีใจแล้วก็สภาพแบบวันนี้หน้าแปลกๆนิดนึงค่ะ ก็ต้องบอกว่า วันนี้นะคะผมก็ลวงหลอกน้องชายมาได้คนหนึ่งนะคะ มาให้ช่วยฉีดหน่อย <laughs> แต่ขอไลฟ์ก่อนอมีน้องชายหมอลีโอนะคะ ฝากทักทายด้วยนิดนึง อ่าสวัสดีค่ะ อ่าหน้าแห้งฉีดอะไรดีเออนี่เลย ก็ ยุคแรกใช่ไหมคะเราฉีดมาเด้คอลลาเจนทำให้ผิวเราเนี่ยเข้าสู่สมดุล แล้วก็ผิวก็จะดีขึ้น ยุคถัดมา อันนี้เนี่ยก็ต้องเป็นยุคของเกาหลีแล้วนะ มาเด้คอลลาเจนจะเป็นตระกูลของยุโรปนะคะ ยุคต่อมาเนี่ยเป็นของเกาหลี ซึ่งเกาหลีเนี่ยเขาชอบหน้าแบบไหนคะ ฉ่ำวาว เขาจะมีการฉีด hyaluronic acid โมเลกุลเดี่ยวเข้าไปที่ผิว อย่างที่ทุกคนนะคะแล้วก็หลายๆคนได้ทราบมาก่อนแล้วนะว่าการที่เราทา hyaluronic acid ที่ผิวเนี่ยยังไงยังไงมันก็อยู่แค่ที่ชั้นหนังกำพร้าเท่านั้น มันไม่สามารถผ่าน basement membrane หรือว่าตัวกั้นระหว่างชั้นหนังกำพร้ากับหนังแท้ลงมาได้นะคะ การทา hyaluronic acid เนี่ยจะช่วยเพิ่ม hyaluronic acid ที่ผิวชั้นบน แล้วก็ไปกระตุ้นให้เกิดการสร้าง hyaluronic acid ที่ผิวชั้นล่าง แต่การฉีด mesotherapy ด้วย hyaluronic acid โมเลกุลเดี่ยวเนี่ยคือฉีดเข้าไปที่ชั้นล่างเลย ไม่ต้องรอร่างกายสร้างนะคะ ฉีดเข้าไปเลย มันก็แบบอิ่มฟูขึ้นมาทันที ผิวที่ฝ่อที่เหี่ยว มีริ้วรอยอยู่ มีความแห้งอยู่ ก็ได้ถึงแบบเหมือนแบบรดน้ำต้นไม้ครั้งยิ่งใหญ่เงี้ยนะคะ ก็ได้ความชุ่มชื้น pop up ขึ้นมาทันที ผิวก็เลยดูฉ่ำวาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นศาสตร์ของเกาหลีเขาตอนตั้งแต่แรกเลยนะเขาเอามาฉีด แล้วถามว่าเออ hyaluronic acid อะคุณหมอฉีดแล้วแบบมันมีอันตรายอะไรหรือเปล่า ผิวเราจะเป็นอะไรยังไงไหม ก็ต้องบอกว่า hyaluronic acid ที่เขาเอามาฉีดที่หน้า กับ hyaluronic acid ที่อยู่ในผิวเราอยู่แล้วเนี่ยมีโครงสร้างเหมือนกันมากนะคะ ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเกิดปัญหาเกิด reaction ต่างๆเนี่ยน้อยมากๆ ไม่ต้องกังวลเลยสามารถทำได้ แต่ในยุคนี้เนี่ยมันมีข้อเสียอยู่หนึ่งอย่าง ที่เวลาเออเราฉีด hyaluronic acid ไปแล้วเนี่ยมีข้อเสียอยู่หนึ่งอย่างแล้วก็สำคัญมากด้วย ใครอยากรู้อ่ะช่วยกันแชร์นะคะ เกือบ สี่ร้อย คนแล้วดีใจมากอ่าอยากมีหมอประจำบ้าน ใช่ค่ะ แล้วก็จะลวงหลอกมาให้แบบฉีดโน่นฉีดนี่ให้เราด้วยนะคะอ่าเป็นสิวทำ พี อาร์ พี ได้ไหมอ่าอันนี้เอออันเนี้ยเดี๋ยวก่อนที่เราจะคุยเรื่อง mesotherapy กันต่อไปนะคะ อันหนึ่งที่เราต้องระวังก็คือว่าถ้าเราเป็นสิวอุดตัน เราสามารถฉีดอะไรก็ได้แต่ถ้าเรามีสิวอักเสบอยู่ อันนี้คือข้อห้าม เราไม่ควรฉีดอะไรเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคือฉีดไปตรงจุดที่สิวอักเสบนะ สมมติว่าสิวอักเสบทั่วหน้าอย่างเงี้ยก็เลี่ยงไปเลย แต่ถ้ามีสิวอักเสบหนึ่งเม็ดก็แปลว่ายังฉีดได้อยู่ แต่ว่าเราอาจจะข้ามสิวบริเวณนั้นไปนะคะ ไม่ไม่ไม่ฉีดแถวที่มันอักเสบอยู่ แค่นั้นเองเนาะก็คือสามารถทำได้ แต่ว่าถามว่าแล้ว พี อาร์ พี คืออะไร สำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ยินคำนี้เนาะ จริงๆแล้ว พี อาร์ พี เนี่ยก็คือ platelet rich plasma ก็คือเอาเลือดเราไปปั่นให้ได้เกล็ดเลือดข้นๆมานะคะ แล้วก็มาฉีดเข้าหน้า เราเชื่อว่ามีเป็นพวก growth factor ต่างๆในปริมาณมาก เอามาฉีดหน้าก็จะช่วยแบบกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนั่นนี่เนาะ แต่ว่ายังไม่มีหลักฐานทางการแพทย์ชัดเจนว่ามันจะช่วยไปลดริ้วรอยหรือว่าอะไรเงี้ยได้นะคะ แต่มีหลักฐานทางการแพทย์ในเรื่องของช่วยเรื่องผมร่วงได้ ผลร่วงที่เกิดจากฮอร์โมนเพศชายอะไรเงี้ยค่ะ เอ จี เอ ได้นะ แต่ว่าเป็นสิวไม่แน่ใจว่าทำไมถึงอยากจะฉีดตัว พี อาร์ พี นะะเราก็ผ่านไปเรามาถึงว่าตัว hyaluronic acid นะคะ โมเลกุลเดี่ยวที่เกาหลีเขาชอบฉีดกันเนี่ย มีข้อเสียอะไรที่สำคัญที่สุดนะคะ ตัวที่สำคัญที่สุดเลยนั้นก็คือ hyaluronic acid โมเลกุลเดี่ยวเนี่ยมีชีวิตอยู่สั้นมาก ทำให้เราเนี่ยจะต้องฉีดบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเพื่อรักษาความหน้าฉ่ำวาวชุ่มชื้นนะคะเต่งตึงลดริ้วรอยฉีดบ่อยๆในที่นี้เนี่ยคือทุก สองถึงสี่ สัปดาห์ก็ต้องฉีดแล้วซึ่งมันก็ไม่ไหวปะบางคนฉีดแล้วก็ช้ำถูกไหมคะช้ำเพิ่งหายก็ต้องไปฉีดใหม่อะไรเงี้ยมันก็จะไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นสาเหตุที่เราเข้ามาสู่ยุคที่สามนะคะก็คือสิ่งที่ผมกำลังจะฉีดในวันนี้นั่นเอง อ่าใครอยากรู้บ้างยุคที่สามคืออะไรนะคะก็ช่วยกันแชร์นะคะตัวไฮยาลูรอนช่วยเรื่องหน้าตอบไหมครับโอ๊ย พี่อันเหรอสวัสดีค่ะพี่อันนะคะผู้มี บุญคุณแก่ชีวิตของหมออุ่มมากนะคะต้องบอกเลยว่าที่มานั่งไลฟ์คุยกันได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงเนี่ยก็เพราะว่าพี่อันเลยนะคะที่แบบช่วยฝึกฝนและขัดขัดเกลา จนสามารถทำแบบนี้ได้นะคะกราบขอบพระคุณออกสื่อมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็สำหรับไฮยาลูรอนเนี่ยจะช่วยเรื่องของผิวอิ่มฟูนะคะมากๆแต่ว่าถ้าเกิดเราอยากจะช่วยเรื่องหน้าตอบแนะนำให้ฉีดเป็นฟิลเลอร์ซึ่งฟิลเลอร์เนี่ยก็เป็น hyaluronic acid เหมือนกัน อ่ะเรามาถึงตรงนี้นะเราก็จะเล่าเลยแล้วกันว่ายุคที่สามในสิ่งที่ผมกำลังจะฉีดตัวเองเนี่ยก็คือการใช้ hyaluronic acid เหมือนกันแต่เป็นโมเลกุลที่ใหญ่มากขึ้น คือมีการเอาโมเลกุลเดี่ยวเนี่ยมาต่อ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 กันให้เป็นโมเลกุลใหญ่พอเป็นโมเลกุลใหญ่ปุ๊บสิ่งที่เราได้นั่นก็คือมันมีชีวิตอยู่ยาวนานมากขึ้นนั่นเองนะคะทำให้เราไม่ต้องมาฉีดบ่อยๆฉีดเติมแบบ อันนี้แล้วแต่เลยนะบางคนแล้วแต่ผิวเราว่าขาดมากน้อยแค่ไหนถ้าขาดเยอะเนี่ยอาจจะต้องฉีดประมาณสัก สามถึงสี่ ครั้งแล้วก็จะอยู่ได้ยาวเลยหกเดือนปีหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะว่าไป ก็อันนี้แล้วแต่คนเลยบางคนขาดเยอะมากก็อาจจะต้องฉีดถึง สี่ถึงหก เพราะว่าการที่เราฉีด hyaluronic acid เข้าไปที่ผิวอะค่ะเหมือนเราเติมน้ำลงไปในแก้วถ้าใครน้ำแบบ เกือบเต็มแก้วเราก็ฉีดครั้งเดียวแต่ถ้าน้ำครึ่งแก้วอาจจะฉีดหลายครั้งแต่ถ้าน้ำแบบก้นแก้วเลยอะไรเงี้ยค่ะก็จะต้องฉีดปริมาณมากกว่านั้นนั่นเอง อ่ะยุคที่สามนะคะก็คือการฉีด hyaluronic acid โมเลกุลใหญ่เข้ามาที่ผิวนั่นเองตอนนี้เนี่ยมันก็เลยจะเป็นส่วนผสมนั้นก็จะเป็นเรื่องของฟิลเลอร์ ฟิลเลอร์นะคะก็จะประกอบด้วยขนาดโมเลกุลที่แตกต่างกันโดยที่โมเลกุลใหญ่มากๆเนี่ยเราเอามาใช้ในการเติมเต็มช่วยลดช่วยเรื่องแก้มตอบเติมริมฝีปากให้แบบ ใหญ่ขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าวันนี้ที่จะมาฉีดผิวเนี่ยเป็นฟิลเลอร์ที่มีโมเลกุลเล็กที่สุดนะคะเอาไว้ฉีดผิวโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนนะคะ Juvederm Belotero Restylane นะคะล้วนแล้วแต่มี ขนาดโมเลกุลเล็กสำหรับฉีดผิวโดยเฉพาะทั้งนั้นนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะใช้ยี่ห้อ Belotero เนาะเพราะเป็นยี่ห้อที่ผมแบบชื่นชอบแล้วก็ใช้เป็นประจำแล้วตัว Belotero เนี่ยยังไม่เคยมีรายงานเลยว่าหลังจากที่ฉีดไปแล้วเนี่ยมีอาการบวมหลังฉีดหรือว่าเกิดปัญหาหลังฉีดนะคะก็ถือว่าเป็นยี่ห้อที่ safe ที่สุดในปัจจุบันนะก็เลยเอามาฉีดแล้วก็คุณสมบัติอันนึงที่ผมอยากได้มากที่สุดจาก Belotero นั่นก็คือการที่โมเลกุลฟิลเลอร์ของเขาหรือโมเลกุล hyaluronic acid ของเขาเนี่ยสามารถแทรกไปกับคอลลาเจนของเราเนี่ยได้อย่างเนียนกริบ พอแทรกไปได้อย่างเนียนกริบปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ผิวสัมผัสนะคะที่เป็นธรรมชาติมากๆไม่เป็นก้อนไม่เป็นอะไรถึงแม้ว่าอ่ะอาจจะฉีดตื้นไปฉีดปริมาณเยอะไปแล้วเป็นก้อนรอแป๊บหนึ่งนะคะมันก็จะแบบ blend หายไปโดยทั่วไปเนี่ยก็ไม่เกินสักสองสัปดาห์อะไรเงี้ยก็แบบแย่สุดนะนี่คือแย่สุดก็จะหายไปได้แต่โดยทั่วไปแบบไม่กี่วันก็หายไปนะคะ อ่ะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็น hyaluronic acid ที่ฉีดเข้ามาที่ผิวแต่ สำหรับอุ้มแล้วเนี่ยฉีด hyaluronic acid อย่างเดียวเนี่ยไม่พอมันธรรมดาเกินไปนะคะอุ้มก็ทำเป็น mixture อ่ะแอบโชว์ให้ดูนิดนึง เราผสมมาแล้วผสมมาจากคลินิกแต่ว่าหิ้วกลับมาบ้าน ก็จะผสมเป็น mixture นะคะจริงๆแล้วเนี่ยตัว ฟิลเลอร์ hyaluronic acid ที่เราเอามาใช้เนี่ยมันแค่หนึ่งซีซี หนึ่งซีซีเนี่ยก็คือหนึ่ง syringe เนี่ยแค่นั้นแต่ว่าอุ้มผสมมาได้แบบเจ็ดซีซีเลยนะสำหรับหน้าตัวเองเพราะว่าเราผสมอย่างอื่นไปด้วยอันนี้เนี่ยบอกเลยไม่ได้เป็นความลับนะอยากให้ คุณหมอก็ได้ที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะหรือว่าคนไข้ทุกคนเนี่ยก็ถ้าสนใจนะ อุ้มก็จะผสมตัว hyaluronic acid แล้วก็ผสม growth factor ต่างๆนะคะเข้ามาในนี้ด้วย growth factor ที่แบบ ผ่านการสกัดมาแล้วนะไม่ใช่ของตัวเอง แล้วก็ มี Xeomin หรือมีโบทู botulinum toxin อยู่ในนั้นด้วยนะคะอุ้มจะผสมทั้งหมดสามอย่างเข้ามารวมกันเลยใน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 หลอดเดียวแบบนี้แล้วก็แบ่งฉีดทั่วหน้าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอันที่หนึ่ง hyaluronic acid เนี่ยมันก็จะให้ความชุ่มชื้นนะคะผิวเราจะฟูขึ้นรูขุมขนเราเล็กลงทันตาเห็นเลย แล้วก็ ผิวมันจะเนียนริ้วรอยเล็กๆอะไรเงี้ยค่ะจะหายไปแล้วเวลาฉีดเนี่ยมันก็จะโฟกัสแบบเอาเริ่ม เริ่มเลอะจะโฟกัสบริเวณใต้ตาอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะเพราะว่า เราไม่ทา eye cream นะแล้วก็ริ้วรอยใต้ตาเนี่ยถ้าเราฉีดโบท็อกมาใต้ตามากๆเนี่ยจะ แข็งไม่เป็นธรรมชาติการฉีดพวกนี้ค่ะมันจะทำให้ใต้ตาที่เป็นรอยเหี่ยวรอยพับอะไรเงี้ยดีขึ้นด้วยอ่ะเราจะเน้นโฟกัสแบบใต้ตาด้วยแล้วก็ ริ้วรอยร่องแก้มอะไรเงี้ยค่ะหน้าผากอะไรเงี้ยแล้วก็รูขุมขนก็จะทำให้เล็กลงแล้วก็ดูริ้วรอยหายไปใช่ไหมคะอันนี้อันแรกผิวชุ่มชื้นใครที่แบบรู้สึกผิวแห้งแต่งหน้าไม่ติดอันนี้ดีมากๆแนะนำนะคะ ผิวแห้งเหมาะสุดๆ ผิวมันก็ทำได้นะคะ จะช่วยทำให้รูขุมขนเล็กลงได้ อันนี้คืออันแรก hyaluronic acid อันที่สอง growth factor ต่างๆ ที่อุ้มใส่เข้ามาเนี่ย มันก็จะไปช่วยอะไรคะ กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนของเรา ช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้น อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องการ แล้วก็สุดท้าย สุดท้ายที่ใส่ลงไปก็คือ Xeomin นะคะ หรือว่า botulinum toxin นั่นเอง ตัวนี้เนี่ย ถ้าใครเคยได้ฟังไลฟ์เก่าๆผมนะคะผมเคยพูดถึงเรื่องของ Xeomin Micro Edition การฉีด botulinum toxin นะคะ ไปที่ผิวเป็นอันเล็กๆๆกระจายทั่วหน้าเนี่ย ถือว่าเป็น mesotherapy แบบหนึ่ง เมื่อก่อนเนี่ยยี่ห้อโบอเมริกาเขาจะมีศัพท์คำว่า meso Botox คำว่า meso Botox เนี่ยก็คือการนำโบอเมริกานะคะมาเจือจางแล้วก็ฉีดกระจายทั่วหน้า มันก็จะช่วยลดริ้วรอย ช่วยลดรูขุมขน ช่วยลดหน้ามันได้นะคะทำให้ผิวแบบดูเรียบเนียนมากขึ้นได้ อันนี้เนี่ยก็ยังมีทำกันถึงทุกวันนี้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่อุ้มจะทำวันนี้ก็คือว่าไหนๆฉันก็จิ้มเข็มลงไปที่หน้าแล้วฉันก็ผสม mix เข้าไปทุกอย่างเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะชื่อว่า ซี โอ Bell มีชื่อด้วยนะ ซี โอ มาจาก Xeomin Bell มาจาก Belotero ก็คือเรา mix Xeomin กับ Belotero ไว้ด้วยกันนะคะ เราก็ยังเพิ่ม growth factor เข้ามาอีก เพื่อที่จะได้เห็นผลแบบ สุดยอดเลิศสุดนะคะ แต่ก็จะเป็นยังไงนั้นติดตามชมกันตอนต่อไปได้ เพราะว่าเเขาเรียกว่าตอนนี้ที่คลินิกก็แบบยุ่งมากนะคะ อุ้มเองก็แบบไม่มีเวลา คุณหมอที่คลินิกเขาก็ ไม่มีเวลาดูแลเรา เราก็ไม่มีเวลาให้เขาดูแลนะ ก็เลยมาจับน้องชายเนี่ยนะเป็นเหยื่อช่วยฉีดหน่อยนะคะ พอดีน้องชายว่างอยู่ก็ดีใจมากๆอ่ะ ซี โอ Bell นะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถปรึกษาคุณหมอใกล้บ้านก็ได้นะคะ ว่าเอออยากฉีด ซี โอ Bell อะไรอย่างเงี้ย ก็ลองคุยกับเขาได้ หรือถ้าใครสนใจให้ผมช่วยดูแลก็มาที่เทอร่าคลินิกได้นะคะ เราก็มี ซี โอ Bell บวก Growth Factor ให้นะคะ เป็น combination ใหม่ ที่แบบจะฉีดกันนะคะ แล้วก็ปัจจุบันอ่ะ ไหนๆก็สุดท้ายแล้วเนาะ ก่อนที่จะจากกันยังมีความรู้อีกนิดนึงนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าวันนี้เนี่ยผมใช้เป็นเข็มฉีดถูกไหมคะ เข็มฉีดไปที่หน้าเลย ปัจจุบันเนี่ยมีการใช้ปืนเป็นเครื่องมือนะคะในการฉีดพวก mesotherapy หรือแม้กระทั่งตัว ซี โอ Bell หรือว่าเป็น Mixture Hyaluronic Acid เป็น Skin Radiant อะไรเงี้ยด้วยนะคะ โดยใช้ปืนก็จริงๆแล้วตัวยาก็ก็เป็นตัวยาอะไรก็ตามเป็น mixture เป็นค็อกเทลที่คุณหมอแต่ละคลินิกเนี่ยสร้างขึ้นมานะคะ แล้วใช้อุปกรณ์ในการฉีด ปืนตัวนั้นเนี่ยสมัยก่อนนะเขาเรียก meso gun ก็คือมีโสมาจาก mesotherapy gun ก็คือเป็นปืนนั่นแหละ แล้วก็มาฉีด ปัจจุบันก็จะมีแบบชื่อเรียกหลากหลายมาก ตอนนี้เนี่ยถ้าใครแบบโดนยิง ad ใน Facebook นะคะ ก็จะเจอเครื่อง นึกชื่อไม่ออก เครื่องอะไรเนาะ Vital Injector อืม เครื่องชื่อ Vital Injector ก็คือเป็น meso gun แบบหนึ่งเนี่ยแหละ แล้วเราก็ใส่ค็อกเทลเข้าไปนะคะ แล้วก็ไปฉีดทั่วหน้า ลักษณะพิเศษของเครื่องนี้เนี่ยก็คือเขาจะมีเข็ม อันนี้เราฉีดหนึ่งเข็มใช่ไหมคะ แต่ว่า meso gun อันนั้นเนี่ยตัว Vital Injector จะมีเข็ม เก้า อันเลยนะถ้าผมจำไม่ผิด หกถึงเก้า อัน ก็คือจิ้มทีเดียวปุ๊บ เก้ารู จิ้มทีเดียวเก้ารูไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ทั่วใบหน้า ก็จะมี ข้อดีข้อเสียแตกต่างกับการฉีดแบบธรรมดาด้วย สำหรับการใช้ meso gun เนี่ยก็ง่ายสำหรับคุณหมอนะคะในการที่จะดูแลเนาะมันก็จิ้มจึกเก้ารูเก้ารูเก้ารูอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะฉีดยากกว่า เพราะว่าจะต้องใช้เขาเรียกทักษะนิดนึงว่าความลึกต้องพอดี ปริมาณยาก็ต้องพอดีไม่เป็นตุ่มใหญ่เกินไปนะคะ แล้วก็ ข้อดีอีกอันนึงเนี่ยก็คือว่าอันนี้มันจิ้มทีละหนึ่งอัน เราสามารถหลบเลี่ยงเออ หลบเลี่ยงหลีก ตัวเส้นเลือดได้นะคะ โอกาสที่จะช้ำมันก็น้อยกว่า แต่ถ้าเป็นตระกูล meso gun เนี่ยเขาจิ้มไปเลย เก้าจุดเก้าจุดเก้า จุดไปเรื่อยๆ มันก็ไม่สามารถหลบเส้นเลือดได้เนาะใช่ไหมคะ รอยก็อาจจะเยอะกว่าเนาะก็อันนี้ก็แล้วแต่อาจจะไปลองได้ทั้งสองแบบนะว่าเออชอบแบบไหนมากกว่า แต่ว่าส่วนตัวที่ผมลองใช้นะคะ ที่เทอร่าคลินิกก็มีเป็น meso gun เหมือนกัน ก็พบว่าไอ้ตัวนั้นน่ะสำหรับตัวสำหรับประสบการณ์ส่วนตัวผมนะคะ ก็คือรอยมันเยอะกว่า เยอะกว่าตัวแบบนี้ หมายถึงรอยจุดเลือดออกนะคะ เยอะกว่า แต่ถ้าใช้เข็มแบบนี้โอกาสที่จะเป็นรอยเป็นตุ่มนูนอ่ะจะเยอะกว่า เพราะว่าบางครั้งเนี่ยความยืดหยุ่นผิวเราไม่ค่อยดี แล้วก็การที่ฉีดปริมาณยาเข้าไปแล้วยาหนืดเนี่ยการกระจายยามันช้า ก็เลยอาจจะเป็นตุ่มสักสองวันสามวันอะไรเงี้ยได้เกิดขึ้นได้นะคะ ก็ลองดู ทุกอย่างมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียเลือกให้เหมาะกับตัวเองแค่นั้นเองเนาะไม่ยากเลยนะคะอ่ะ เอาละวันนี้ มาเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะดึกเกินไป หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้ในเรื่องของการฉีดมีโซไปนะคะ ว่า mesotherapy คืออะไร สรุปสั้นๆง่ายๆนะคะ mesotherapy ก็คือการฉีดอะไรสักอย่างนึงแหละ เข้าไปที่ผิวของเรานะคะ โดยที่แต่ละอันเนี่ยแต่ละที่ก็แตกต่างกัน มีตั้งแต่ยุคแรกมาเด้คอลลาเจนนะคะ มี hyaluronic acid โมเลกุลเดี่ยว hyaluronic acid โมเลกุลใหญ่ที่เป็นเหมือนการฉีดฟิลเลอร์เข้ามา มีการฉีดเป็นค็อกเทลก็คือการเอา hyaluronic acid ไป mix นะคะใน ด้วยกันหลายๆอย่างแล้วก็ฉีดนะคะเพื่อให้ได้ประโยชน์มากขึ้นเจ็บทีเดียวได้ประโยชน์หลายอย่างอารมณ์นั้นนะคะก็จะเป็นหลักๆอันนี้แล้วก็มีเรื่องของอะไรนะมีโซโบท็อกใช่ไหมคะการใช้ botulinum toxin มาฉีดทั่วๆหน้าเพื่อที่จะได้ประโยชน์กันอ่าประมาณนี้นะคะก็คำถามเหล่านี้นะคะเดี๋ยวจะทยอยตอบให้ในไลฟ์ถัดๆไปซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาดูกันนะคะว่าวันนี้หลังจากจิ้มไปแล้วเนี่ยรอยเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ หลังจากที่เราทำ procedure อะไรพวกนี้ฉีดหน้าเราควรจะเลือกใช้สกินแคร์ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยกันนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะมากันแบบห้าร้อยคนดีใจมากๆถึงแม้จะดึกแล้วนะคะอ่าแล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ